อี พี สี่ กำลังจะกลับบ้าน
พี่ซีค่ะกับ
กลับบ้านแล้วสี่โมงแลง ไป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 
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ต้องดูสภาพนะคะ
กลับบ้าน
เข้าไปน้ำปะ
จักรยาน
นี่มึง
บนจักรยาน
ไปบ๊ายบายทุกคน ทุกคน
อันนี้กลับบ้านประมาณสี่โมง
โอ้
เย็น <laughs> โอ้ยก็เยอะ
ว้าว
หาถือ ถ่ายถือดีๆ อย่าให้มาใส่ห้ามเห็นหลัง อ่าถ่ายถือประมาณ
นี่นะคะจะออกถนนแล้วนะคะนั่นน่ะ
นี้ตรงนี้ อ่าห้ามเห็นหลัง
ก็จะมีคน
นี่ข้าวจะดู
ออกไปได้ดูแล้วทุกคน ตามมาดิ <laughs> คุณอ้วนกำลังเร็ว
ไอ้
นี่เขาจับดีๆก่อนนี่นะคะ
ห้ามถ่ายเห็นหลัง
เด็กหญิงลิลลี่นะคะโอ้ยอยู่ไหนวะ
ถ่ายวิวถ่ายวิวให้ดู
นี่นะคะให้ดูวิว วิวคือสวยมาก
กลับบ้านแล้วจ้า ช่วงบ่าย
นั่นนะคะเด็กหญิงซีเรียล
รถรถรถ
ตอนนี้ไม่มีรถเลยนะคะ
ยังมี
บรรยากาศคือตึงต่างตึงต่างมากเลยค่ะ อันนั้นคือพี่มินแอมแฟมิลี่นะคะ
อ่า
ผมไม่ต้องไป
กดหยุดวิดีโอกด
ทุกคนไม่ต้องไปไปชื่อนะคะอันนี้คือโมเอานะคะชื่อ
ตักข้าว
ช่วงตากข้าวนะคะทุกคน โอ้ย
บรรยากาศสี่โมงเย็นก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ในวันที่สี่โมง
ไปไหนจ๊ะลิลลี่
ในวันที่สี่โมงเย็น
บ้านบ้านบ้าน
ได้ลมตา
กลับบ้านสิจ๊ะ
คุณดนรี
โมงเย็นทำไมไปซะทำไมเขาพากันตาข้าวทำไมเธอเล่นแต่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 
เงียบเงียบ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราถึงบ้านกันเลย ถึงบ้านแล้วจะได้ประมาณนี้ ถึงบ้าน <laughs> กล้องคือสั่น ลงจักรยานขออภัย
เน่เน่เน่
คือดำมาก ตากแดด
โอ้ยโบดำกับเรื่องอะไรอ่ะ
นู่นคือบ้าน เก็บปลาแป๊บ นี่คือปลา ใช่ไหม บรรยากาศมันจะ คือดีเลยแหละ
หางจระเข้มันเน่าแล้วเอาไปเล่นได้นะเนี่ย
โอ้ยเหม็น
มันอะไรอ่ะมันแต่
กินปลามามันมันคือปลา เก็บสร้อยนะ
แม่หางจระเข้เน่าแล้วเอาไปเล่นได้
เอาคือบ่เก็บหรอบัง
สมาชิกของ Konpa padaek มา อีกคน
ไลลี่มันนอน ทีนี้มันคือเรา
ตอนเย็นจะเป็นประมาณนี้ เนาะ ก็ อี พี สี่เราจะเจอกันอยู่ที่บ้านเหมือนที่ อี พี สามเราก็บอกแล้วนะ เห็นละ โอเคเราไปตามติดชีวิต เออของ เออชีวิตคนป่า Padaek อะ คือกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนั่นเนี่ย ทำอะไรจ๊ะ
ยังนั่งเดือดบนอะไรอ่ะ
ลายมะนาว
นี่ค่ะทุกคนปาดอันนี้ <laughs> ปาดว่าหางจระเข้ค่ะ เออ ขออนุญาตพูดลาวนะคะ เออ ก็จริงเหรอ
เราก็จะมาสาธิตวิธีการล้าง
เราก็จะล้างอันนี้นะคะ
ปกติเราจะไปคนป่า Padaek เออลงอยู่ตรงนี้ นู่น มันจะเป็น หนองอะไรตรงนู้นเราจะไปเป็นคนป่า Padaek ตรงนู้นแหละ ใช่ไหมกระเทย ทำอะไร เราจะ
มันต้องใช้หวีอ่ะมันยังไม่หวีนั่นแหละ
เราจะพามาดูยายแมงมุม โฟกัสหรือเปล่า
แกน
โฟกัสมอ ยายแมงมุมนะนี่ แล้วมันมีแมงมุมนำนี่นี่นี่ เห็นปะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไว้เขาสวัสดีตั้งนานแล้วจ้ะ ตามติดชีวิตของคนป่า Padaek เป็นช่องเราๆ ใช่ไหม
ใช่
ไมเคิล คัน ไปบองตาเข้ามา
เราโยนโทรศัพท์
โอ้ตกพอดี
ไอ้ไม่เคยทำ
แมว
แมว
โอเคเดี๋ยว อี พี ห้าเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนที่ เออเราทำกันบ้านเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ห้าเลยนะ แต่เดี๋ยวขอให้น้องๆมาลา คลิปก่อนละกัน ลาคลิป บายบายคลิปทำไม ส้มโจย
ส่งจอยจ้า
บายบายคลิปนะส้มโจย
บ๊ายบายค่ะ